ผูกขาเดินไปด้วยกัน เกมการเมืองณขณะนี้มีสองเรื่องที่เกี่ยวโยงกันคือ ในวันเซ็น เอ็ม โอ ยู คุณสิทธาได้ลุกถามถึงการจับมือกันอย่างเหนียวแน่นของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร ในทางการเมืองตอบลำบาก เพราะสถานการณ์ของนายกจะชื่อพิธาหรือไม่ มันยังไม่แน่นอนเหมือนทุกครั้ง จึงสมควรไปถามกันเป็นการภายในมากกว่าที่จะออกมาถามต่อหน้าสื่อ เงื่อนไขจะเปลี่ยน หากดันนายกที่ชื่อพิธาไม่ผ่านสว คุณสิทธาเป็นคนในพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย การถามต่อหน้าสื่อในวันจับมือจะตั้งรัฐบาลแบบนี้ ย่อมสร้างความกระอักกระอ่วน จนทำให้หมอชลน่านถึงกับถามพรรคก้าวไกลว่า จะเลือก หนึ่งร้อยสี่สิบ เสียงของเพื่อไทย หรือ หก เสียงของไทยสร้างไทย รอยร้าวแตกให้เห็นแผลเก่าของพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่ยังไม่ทันตั้งไข่ แสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย ทั้งๆที่เคยอยู่พรรคเดียวกันมาก่อน กลายเป็นผีไม่เผาขี้เถ้าไม่เหยียบ ภาระหนักจึงตกอยู่กับพรรคก้าวไกล ส่วนการเลือกประธานสภามีการแข่งแย่งตำแหน่งนี้ระหว่างสองพรรคแกนนำ ในเมื่อนายกยังไม่แน่ว่าชื่อพิธาหรือไม่ หากโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน ประธานสภาจะต้องบรรจุวาระให้สวโหวตอีกกี่ครั้งก็ได้ เพื่อเพิ่มแรงกดดัน เมื่อประธานสภาเป็นคนของพรรคก้าวไกล แต่หากประธานสภาเป็นคนของพรรคเพื่อไทย อาจให้โหวตครั้งเดียวตามธรรมเนียม เมื่อไม่ผ่านสวก็เสนอชื่อแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยที่มีถึงสามคน ในขณะที่พรรคก้าวไกลเองมีแคนดิเดตนายกแค่คนเดียวชื่อพิธา จึงมีแผนส้มหล่น หากไปถึงตรงนั้นแล้วสวไม่โหวต อ้างคุณสมบัติเรื่องหุ้นสื่อ ไม่ได้สวนมติประชาชนเสียหน่อย เกมจะเปลี่ยน บอลจะเข้าเท้าเพื่อไทย ถึงเวลานั้นจะได้เห็นว่าก้าวไกลจะยังอยู่ร่วมรัฐบาลอยู่ไหม หรือจะยอมไปเป็นฝ่ายค้าน จนเพื่อไทยมีสิทธิสมบูรณ์แบบที่จะสลัดขั้วสลายเงื่อนไข เข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐได้สสสองร้อยแปดสิบเสียง โหวตฉลุยโดยสว หรืออาจหามให้บิ๊กป้อมขึ้นเป็นนายกคนที่สามสิบแทน เพื่อแลกการกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน โดยพรรคก้าวไกลทำอะไรไม่ได้ ถึงเวลานั้นอยู่ที่ว่ารัฐบาลใหม่ที่ชนะ เพราะกรรมการจับแพ้ฟาวจะเดินต่อไปได้นานแค่ไหน เกมนี้วางกันมาแล้ว และหากไม่ยอมทั้งสองพรรคให้โหวตเลือกในสภาหาประธานสภาแข่งกันเอา ยิ่งเข้าทางเพื่อไทยไปใหญ่ เพราะ connection ดีกว่าก้าวไกล แต่ในเมื่อพรรคเพื่อไทยกินกระทรวงเกรดเอไปแทบทั้งหมด ไล่ตั้งแต่คมนาคม เกษตร พลังงาน อุตสาหกรรม ท่องเที่ยว และกีฬา ทีมคนแก่พรรคเพื่อไทยได้เนื้อวากิวไปกิน ปล่อยให้ทีมเด็กพรรคก้าวไกลไปกินน้ำพริกปลาทู ตำแหน่งประธานสภาจึงสมควรเป็นของพรรคก้าวไกล และหากโหวตไม่ผ่าน ชื่อพิธา แม้ว่าประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกล ย่อมเป็นอื่นไปไม่ได้ที่จะต้องเสนอชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย สองพรรคจะต้องก้าวเดินไปด้วยกัน ต้องมีความจริงใจ ไม่อย่างนั้นไม่เกินปี มีเลือกตั้งใหม่อีกรอบ ทีมเด็กไม่กลัว เพราะเสียเงินน้อย พร้อมเหนื่อยแล้วได้มาก ทีมคนแก่แรงหมด เงินใช้ไปเยอะ แล้วเที่ยวนี้บ้านใหญ่ล้มระเนระนาด บ้านส้มจะมาอีกมาก หากมัวแต่งอนกันไปมา น้ากับป้าทะเลาะกันแล้วให้หลานมาห้ามทับ จะไหวหรือ หลานเองก็ยังไม่รู้จะเอาตัวรอดได้ไหม อย่าลืมว่าบรรดาลุงอำนาจเก่า เขาจ้องเสียบอยู่ ปากบอกอย่าง แต่ใจไปอีกอย่าง รอบนี้ถ้าลุงลุงยังกลับมาได้อีก กลิ่นความเจริญจะสูญหายไปทันควัน